จัดการหนี้กยศ.ยังไงให้เสียดอกเบี้ยต่ำและปลดหนี้ไว สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่มีคนสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายการเงินนะครับที่มีคนส่งเคสเข้ามาให้เราเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงินเป้าหมายด้านการจัดการเงินนะครับเงินกู้กยศ.เนี่ยหรือว่าเงินกู้เพื่อการศึกษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นเป้าหมายของหลายๆคนวันนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยหยิบยกขึ้นมานะครับคิดว่าน่าจะมีอีกหลายๆคนที่กำลังวางแผนจัดการเงินในส่วนนี้อยู่ก็เลยอยากพาทุกคนเนี่ยมาวางแผนจัดการกันว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็นเราล่ะเราจะวางแผนยังไงดีนะครับถ้าเริ่มมีเงินแล้วจะไปโปะดีไหมจะไปปิดดีไหมหรือว่าหยอดเงินเพิ่มในแต่ละเดือนจะวางแผนจัดการเงินตรงเนี้ยยังไงดีเพื่อให้เราเนี่ยเสียดอกเบี้ยต่ำที่สุดและสามารถปลดหนี้ไวได้ซึ่ง detail จะมีอะไรบ้างและผมจะมี trick อะไรมาฝากก็ไปดูกันในคลิปนี้ครับทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าตัวเงินกองทุนให้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยเขามีวิธีการคิดดอกเบี้ยยังไงเขามีลักษณะการทำงานยังไงแบ่งสัดส่วนให้เราเนี่ยชำระยังไงเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกู้เงินมานะฮะยืมมาแล้วเสร็จปุ๊บเขาให้จ่ายเท่านั้นนะครับก็จ่ายตามยอดไปเลยแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ดูในเชิงของโครงสร้างเขาสักเท่าไหร่วันนี้ก็เลยอยากพาทุกคนเนี่ยมาแวะดูในประเด็นนี้นิดหนึ่งซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่าจากข้อมูลตรงนี้นะครับผมไปดาวน์โหลดตัวตารางการคำนวณเนี่ยมาจากหน้าเว็บไซต์ของกยศ.เองนะครับซึ่งหากใครอยากลองเอาไปคำนวณเองสามารถไปดาวน์โหลดได้จากหน้าเว็บไซต์ของเขานะหรือว่าถ้าอยากให้ผมส่งให้นะครับพิมพ์คอมเมนต์คำว่า Lumpsum เข้ามาแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมให้ทีมงานเนี่ยส่งไฟล์ตัวนี้ให้อีกทีนึงก็ได้ก็เลือกได้ทั้ง2วิธีไปดาวน์โหลดเองหรือว่าพิมพ์ Lumpsum เข้ามาก็ได้นะครับอ่ะโอเคทีนี้เราลองไปดูตัวเลขกันนะครับว่าถ้าสมมติผมไปกู้ยืมเงินมานะครับอยู่ที่ 300,000 บาทซึ่งตัวเลขตรงนี้นะครับต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าจากที่ผมไปดูเงื่อนไขเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ไล่มาตั้งแต่คุณเรียนสาขาอะไรคุณเข้าเกณฑ์ไหนบ้างนะครับคุณจะได้เงินเท่าไหร่ดังนั้นตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขที่ผมสมมุติขึ้นมาเนาะนะครับก็คืออ่ะสมมติเคสนี้ผมไปกู้มา 300,000 นะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาผ่อนชำระเนี่ยทั้งหมด10 ปีด้วยหน้านี้ก็จะคำนวณออกมาเลยว่าปีที่1เนี่ยคุณจะต้องจ่ายเท่าไหร่ชำระยอดรวมต่อปีเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเกณฑ์อยู่ว่าถ้าคุณกู้10 ปีปีที่1เนี่ยคุณจะต้องผ่อนชำระเงินต้นเนี่ยร้อยละ 3.25 ต่อปีนะครับก็จ่ายไปตามยอดนี้ซึ่งเบ็ดเสร็จแล้ว total ทั้งหมด10 ปีเนี่ยคุณก็จะเสียดอกเบี้ยเนี่ยที่อัตราร้อยละ1ต่อปีก็หากเปรียบเทียบกับการลงทุนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำเลยเนาะ10 ปีนี้นะครับคุณจะเสียดอกเบี้ยทั้งหมด 17,182 บาทอันนี้คือดอกเบี้ยที่คุณจะต้องจ่ายทั้งหมดถ้าคุณผ่อนตามนี้จ่ายตามนี้เลยทีนี้มันก็จะมีอีกเงื่อนไขนะครับซึ่งผมลองดูเป็นข้อมูลแบบ15 ปีก็จะยาวนานขึ้นไปอีก5 ปีเนาะสำหรับปีที่1นะครับในการผ่อนแบบ15 ปีเนี่ยก็คือจะผ่อนชำระเงินต้นอยู่ที่ 1.5% จากเงินต้น 300,000 บาทเหมือนกันคุณก็จะเสียเนี่ยทั้งหมดต่อปีเงินต้นรวมดอกเบี้ยยอดที่จะต้องผ่อนชำระต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 4,500 บาทครับแล้วก็จ่ายตามลำดับไปเรื่อยๆทีนี้เมื่อครบ15 ปีนะครับดอกเบี้ยจ่ายของคุณก็จะอยู่ที่ 1,825 บาท ซึ่งก็ต้องบอกว่าเมื่อระยะเวลาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยดอกเบี้ยที่เราจ่ายเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเนาะอัตราดอกเบี้ยตรงนี้นะครับคิดอัตราดอกเบี้ยแบบ 1% เช่นเดียวกัน ซึ่งหากดูจากข้อมูลตรงนี้แล้วก็ต้องบอกว่าถ้ามันถึงกำหนดแล้วเนี่ยก็คือวันที่ 5 เดือน 7 ของทุกๆ ปีเนี่ยถ้าคุณชำระตามยอดตรงนี้ก็จะไม่มีอะไร หรือว่าถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีการส่งยอดมาหักต่อเดือนของคุณหักเงินเดือนของคุณเลยก็คือใช้จากยอดที่คุณจะต้องจ่ายต่อปี ตรงนี้เสร็จปุ๊บเอามาหาร 12 แล้วก็มาหักจากเงินเดือนของคุณเลย ก็จ่ายไปเรื่อยๆตามนี้ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากโปะไม่อยากปิดก่อนหรือว่าไม่ได้ซีเรียสดอกเบี้ยขนาดนั้น เพราะว่าอย่างที่บอกไปในตอนต้นคือดอกเบี้ยเก็บของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นก็คือร้อยละ 1% ต่อปีนั่นเองนะครับก็จ่ายไปตามนี้ก็ได้ แต่ทีนี้หากใครเนี่ยที่ไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือน หรือว่าทำงานเป็นฟรีแลนซ์ก็ดี หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ดีเนี่ยปัจจุบันคุณก็สามารถเข้าไปจ่ายได้ผ่านทางแอปธนาคารอย่างเช่น KTB เองก็ไปจ่ายได้เลย ตรงนี้จะไม่มีค่าธรรมเนียมต่อครั้งด้วย แต่ว่าถ้าคุณจ่ายไม่ครบ หรือว่าลืมจ่ายลืมชำระเนี่ยมันก็จะมีค่าเบี้ยปรับอีก อันนี้ผมเอาข้อมูลขึ้นมาให้ดูแบบเร็วๆแล้วกันเนาะก็จะมีค่าเบี้ยปรับแบบนี้ ก็คือเมื่อเลยวันที่ 5 กรกฎาคมของทุกปีไปแล้ว เขาก็จะเอาในเรื่องของยอดเงินต้นคงเหลือของคุณเนี่ยไปคิดดอกเบี้ย ซึ่งถ้าคุณจ่ายช้าไม่เกิน 1 ปีคิดแบบ 12% คูณกับจำนวนวันที่คุณคงค้างนะครับอย่างเช่นครบกำหนดวันที่ 5 เดือน 7 คุณไปจ่าย 5 เดือน 8 ก็ 30 วันตรงนั้นเนี่ยเอามาคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 12%แต่ว่าถ้าเกิน 1 ปีไปแล้วนะครับตรงนี้จะเข้าคิดอัตราดอกเบี้ยแบบ 18% ซึ่งถ้ามาดูอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็พอๆกับอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตเลย ก็ถือว่าค่อนข้างสูงดังนั้นแล้วอย่าลืมวางแผนจัดการตรงนี้ดีๆนะครับอ่ะก็ถ้าจ่ายตรงตามนี้ก็ดูจะไม่มีอะไรเนาะนะฮะอย่างเช่นปีที่ 1 ถ้าผ่อนแบบ 15 ปีจ่าย 4,500 ปีที่ 2 จ่าย 10,000 ปีที่ 3 จ่าย 11,000 จ่ายไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเราสังเกตตรงนี้สิ่งที่เราสังเกตได้คือยอดจ่ายต่อปีเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตามตารางการผ่อนของเขาก็คือปีที่1เนี่ยคุณผ่อนชำระเงินต้น 1.5% ปีที่ 2 2.5 ปีที่ 3 3% ไปเรื่อยๆแบบนี้ ทีนี้ประเด็นคือพอมันเริ่มเข้าปีสูงๆเนี่ยอย่างเช่นปีที่ 7 8 9เนี่ยภาระผ่อนต่อเดือนของคุณเนี่ยมันจะเริ่มสูงแล้วก็คือปีนึงเนี่ยจ่าย 20,000 จ่าย 30,000 ตรงนี้ก็อาจจะต้องวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเนาะสำหรับใครเพิ่งเรียนจบมาแล้ว 2 ปี แล้วเขาเพิ่งเริ่มเรียกเก็บในปีนี้ ตรงนี้อาจจะต้องวางแผนดีๆนิดนึงซึ่งถามว่าวางแผนยังไงดี ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าขั้นแรกเลย ตรงนี้คุณอาจจะต้องไปพิจารณาจากในเรื่องของเงินใช้ในแต่ละเดือนของคุณไล่มาตั้งแต่เรื่องของรายรับรายจ่ายคงที่นะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในแต่ละเดือนของคุณเนี่ยคุณเหลือเงินไหมซึ่งถ้าไปพิจารณาแล้วคุณเหลือเงินในแต่ละเดือนก็สามารถทำได้ผมมองเป็น 2 รูปแบบหลักๆ ก็คือ 1 คุณก็หักเก็บเงินใส่บัญชีเอาไว้ แล้วก็พอทบทบครบปีก็ไปจ่าย 1 ครั้งแบบนั้นก็ได้ หรือว่าทำวิธีที่ 2 ก็คือเราเห็นแล้วถูกไหมว่ามันมีเงินคงเหลือต่อเดือนเนี่ยอย่างเช่นสมมติ 1,000 บาท คุณอาจจะแบ่งไปหยอด 500 บาท 300 บาทในแต่ละเดือน เพื่อให้มันไปหักเงินต้นตรงนี้ลงไปเรื่อยๆก็ได้นะครับซึ่งด้วยวิธีการจ่ายแบบรายเดือนแบบนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยหรือว่าปัจจุบันถ้าคุณไปจ่ายที่สาขานะครับคุณจะมีค่าธรรมเนียมต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10 บาทด้วยนะครับแต่ว่าถ้าคุณจ่ายผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารตรงนี้จะไม่มีค่าธรรมเนียมทีนี้เราลองมาดูตัวเลขกันครับว่าถ้าสมมติเราไป recheck ในเรื่องของตัวบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วว่าเรามีเงินเหลือหรือว่าเรามีเงินเก็บออมเนี่ยเราเอาแบ่งบางส่วนเจียดบางส่วนไปใส่เงินกยศ.ตรงนี้รวมๆแล้วเนี่ยเราจะประหยัดดอกเบี้ยลงไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมสมมุติขึ้นมาให้ดูแล้วกันเนาะว่าบางเดือนจ่ายมากบางเดือนจ่ายน้อยแต่ว่ารวมๆแล้วในแต่ละปีเนี่ยเราจ่ายได้เพิ่มขึ้นมาอีกสักประมาณ10,000แล้วกันจากเดิมเนี่ยสมมติปีที่2นะครับจากตัวเลขนี้นะครับเราจะต้องชำระหนี้เนี่ยเงินต้นรวมดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 14,555 บาทผมก็หยอดเพิ่มเข้าไปมากบ้างน้อยบ้างในแต่ละเดือนเป็นสุทธิแล้วต่อปีเนี่ยปีนี้ผมจ่ายไป 24,555เราลองไล่มาดูในเรื่องของดอกเบี้ยจากดอกเบี้ยเดิมนะครับที่เราดูว่าถ้าเราผ่อนไปเรื่อยๆนะตามยอดที่เขากำหนดเนี่ยต่อปีอิงไปเรื่อยๆเนี่ยตามตัวเลขพวกนี้เบ็ดเสร็จแล้วเราจะเสียดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 27,000 เนาะอันนี้เราก็หยอดเพิ่มเข้ามา 10,000 บาทเมื่อตอนปีที่2กลับกลายเป็นสุดท้ายแล้วเราก็จะเสียดอกเบี้ยเนี่ยลดลงจาก 27,000 เหลืออยู่ที่ประมาณ 26,000 กว่าๆเราลองมาดูถ้าเราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นสมมติปีที่3จากยอดเดิมที่เราจะต้องจ่ายอยู่ที่ประมาณ 11,780 เราก็เปลี่ยนเป็น 21,780 นะครับดอกเบี้ยก็จะลดลงไปอีก 1,000 จาก 27,000 ตอนนี้พอเราทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าดอกเบี้ยเราเนี่ยก็จะถูกลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้ผมมองเป็นเคสแบบนี้แล้วกันถ้าสมมติเงินคงเหลือในแต่ละเดือนของคุณคุณแบ่งเป็นเงินเก็บออมส่วนหนึ่งนะครับเงินสำรองฉุกเฉินนะครับแบ่งไว้แล้วแต่ว่ามันยังมีส่วนที่มันเพิ่มเข้ามาอีกเนี่ยตรงนี้ผมมองว่าเอามาจ่ายตรงนี้เพิ่มมันก็ยังสามารถทำให้เราเนี่ยประหยัดดอกเบี้ยในเรื่องของเงินกยศ.ตรงนี้เข้าไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยหมดหนี้ก้อนนี้ไวเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นในเคสของการจ่ายเพิ่มซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าวิธีการจ่ายเพิ่มเข้าไปแบบนี้แบบทุกๆเดือนตรงนี้คุณอาจจะต้องดูนิดนึงว่าคุณจะเลือกวิธีการจ่ายแบบไหนเพราะหากคุณเอาเงินไป300 500 1,000 ไปจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์ไปจ่ายที่แบงค์ที่เขารับชำระที่หน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้ต้องบอกว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10 บาทอีกนะครับมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีต้นทุนทางการเงินเพิ่มมากขึ้นแต่หากคุณมีแอปพลิเคชันของแบงค์นั้นนะครับแล้วคุณจ่ายผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้จะไม่มีค่าธรรมเนียมก็อยากหยอดเมื่อไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เรื่อยๆเลยนะครับมันก็จะไปหักจากเงินต้นของคุณเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยประหยัดดอกเบี้ยลดลงอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง trick แล้วกันเนาะนะครับที่ใส่เงินเพิ่มหยอดเงินเพิ่มเข้าไปในแต่ละเดือนเพื่อให้เราเนี่ยประหยัดดอกเบี้ยในเรื่องของเงินกยศ.ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นทีนี้นะครับนอกเหนือจากการหยอดเพิ่มไปในแต่ละเดือนค่อยๆให้ยอดหนี้เนี่ยมันลดลงไปให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันลดลงไปมันก็จะมีอีกหนึ่งวิธีเนาะที่บางคนเนี่ยเริ่มมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นแล้วนะฮะก็จะเกิดคำถามว่าแล้วจะเอาเงินมาปิดเลยได้ไหมมาโปะมาปิดไปเลยได้ไหมซึ่งตอบคำถามตรงนี้ก่อนว่าได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับแล้วก็ข้อดีคือมันจะทำให้คุณเนี่ยประหยัดดอกเบี้ยตรงเนี้ยลดลงเพราะว่าด้วยอัตราดอกเบี้ยวิธีการคิดของเขาเนี่ยเขาเป็นการคิดแบบลดต้นลดดอกอยู่แล้วดังนั้นเมื่อคุณไปโปะไปปิดไปเคลียร์หนี้ตรงนี้ อัตราดอกเบี้ยมันก็จะวิ่งถึงวันที่คุณเอายอดเงินทั้งหมดเนี่ยไปจ่ายแต่ว่าก่อนจะโปะก่อนจะปิดทั้งหมดเนี่ยนะครับผมอยากให้คุณลองพิจารณาตรงนี้ก่อนว่าเฮ้ยเงินก้อนนี้เนี่ยคุณต้องเก็บไว้เป็นเงินสดสำรองฉุกเฉินหรือเปล่าเป็นเงินเก็บทั้งหมดของคุณหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆครั้งเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของเงินเก็บเนี่ยก่อนที่คุณจะเอาเงินก้อนนี้ไปจัดการหนี้ก่อนที่คุณจะเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนนะครับสิ่งแรกเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดเราอยากให้คุณลองพิจารณาก่อนว่าเงินก้อนนี้เนี่ยเฮ้ยมันจำเป็นจะต้องใช้หรือเปล่าหากเกิดมีเรื่องฉุกเฉินมีเรื่องจำเป็นจะต้องใช้เงินคุณยังจำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนนี้หรือเปล่าซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะให้คุณเนี่ยลองรีเช็คก่อนเนาะว่าตัวคุณเองมีเงินสดสำรองฉุกเฉินแล้วหรือยังโดยคำนวณจากในเรื่องของรายจ่ายคงที่ของคุณต่อเดือนนะครับว่าเฮ้ยถ้าจากรายจ่ายคงที่ต่อเดือนเดือนละ 30,000 เนี่ยคุณควรจะต้องมีเก็บไว้ประมาณ6เดือนถึง12เดือนก็ลองพิจารณาดูว่าเงินเก็บของคุณเนี่ยเงินสดสำรองฉุกเฉินของคุณเนี่ยมันมีมากพอหรือยังถ้ามีมากพอแล้วนะครับเงินก้อนนี้จะมาโปะจะมาจ่ายปิดหนี้ตรงนี้เพื่อให้คุณเนี่ยปลอดหนี้ไม่มีหนี้ติดตัวเลยผมว่ามันก็น่าสนใจนะครับในการทำแบบนี้ก็ลองพิจารณาในเรื่องของเงินสดสำรองฉุกเฉินก่อนนะครับอีกประเด็นหนึ่งผมอยากให้ลองพิจารณาดูนิดนึงว่าเงินก้อนเนี้ยที่คุณจะมาโปะมาจ่ายตรงเนี้ยคุณมีแนวทางในการเอาไปลงทุนอื่นๆหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เราดูในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยไปในตอนต้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของดอกเบี้ยของเงินกองทุนก้อนเนี้ยมันก็ถือว่าอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำก็คืออัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 1% ต่อปีซึ่งหากคุณมีแนวทางอื่นๆเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนอื่นๆเพื่อสร้างอัตราผลตอบแทนได้ดีกว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจคือคุณอาจจะเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนก่อนแล้วก็ค่อยมาโปะค่อยมาจ่ายก็ได้นะครับหรือว่าแบ่งเป็น2ก้อนไหมแบ่งบางส่วนมาปิดหนี้เพื่อให้หนี้เนี่ยมันหมดเร็วขึ้นส่วนอีกก้อนหนึ่งนะครับก็เอาไปลงทุนเพื่อคาดหวังอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นเงินก้อนนี้ก็จะได้ไม่เสียโอกาสในการลงทุนก็ลองพิจารณาลองเวทดูแล้วกันว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเงินสดสำรองฉุกเฉินมากพอหรือยังนะครับมีเงินลงทุนมากพอหรือยังเพื่อให้เงินของคุณเนี่ยมันไปถึงเป้าหมายต่างๆที่คุณได้ตั้งใจเอาไว้ทั้งหมดนี้นะครับก็น่าจะทำให้ได้เห็นไอเดียเห็นมุมมองเพิ่มมากขึ้นในการจัดการเงินก้อนนี้รวมถึงโครงสร้างในการคำนวณของเงินกยศ.ที่คุณกำลังวางแผนจัดการอยู่ตอนนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมสำหรับตัวเองดูแล้วกันเนาะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดให้เราเสียดอกเบี้ยต่ำที่สุดแล้วหมดเงินก้อนนี้ปิดเงินก้อนนี้ได้แบบไวที่สุดก็ลองไปดูแล้วกันนะครับถ้าเห็นคลิปนี้ดีเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับคลิปหน้าจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากอีกเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ